เติบโตมาอย่างดีจริง ๆ ค่ะสำหรับสองพี่น้องภูธัชชัยและพีมธนัทค่ะ คลิปก่อนที่ได้พูดถึงโครงสร้างใบหน้าน้องภูธัชชัยรวมถึงน้องๆวงบัสทั้ง 12 คน แล้วก็มาไล่ดูคอมเมนต์นะคะ คนนี้เป็นคนที่ request เยอะมากๆค่ะ ก็คือน้องพีมธนัทค่ะ น้องพีมก็มีดีกรีเป็นถึงนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ทีมชาติไทยค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงโครงสร้างใบหน้าน้องพีมและน้องภูแบบย่อๆให้ฟังกัน น้องพีมจะมีความหน้าคล้ายกับคุณแม่ค่ะ โครงหน้านะจะเป็นคนที่มีโครงหน้าเรียว ดวงตาก็จะมีชั้นตาเล็กๆ เรียวๆนะคะ จะเป็นตาสระอิค่ะ จมูกก็จะเป็นสันตรงค่ะ โด่งพอประมาณ ทรงคางก็จะเป็นทรงมนๆตัดๆค่ะ ทรงปากก็จะมีเนื้อปากอยู่ประมาณนึงค่ะ แล้วสังเกตตอนน้องพีมยิ้มนะคะ คือน่ารักมากๆเลยค่ะ มาดูพี่ชายนะคะ น้องภูธัชชัยก็จะมีความคล้ายคลึงกับคุณพ่อค่ะ น้องภูเนี่ยก็จะมีโครงหน้าเรียวนะคะ ชั้นตาจะไม่ได้ชัดมากค่ะ โอ้โห คือทั้งหน้าตาดีมีความสามารถทั้งพี่ทั้งน้องเลยค่ะ เติบโตมาได้อย่างดีจริง ๆ เลย คลิปหน้าอยากให้พูดถึงใครยังไงลองคอมเมนต์มาแชร์กันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ไอด้วยนะคะ